ดีๆไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะการขับเคลื่อนยุวเกษตรกรนะคะซึ่งอบจ.สงขลาค่ะเขาจัดกิจกรรมพัฒนายุวเกษตรกรขับเคลื่อนต่อยอดพัฒนาการเกษตรของชุมชนท้องถิ่นค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการกีฬาสนามกีฬาตินสันสุรานนท์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตำบลบ่อย่างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายไพเจนหมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้มีการเปิดโครงการพัฒนาเครือข่ายด้านการเกษตรประจำปี 2567 กิจกรรมพัฒนายุวเกษตรกรอบจ.สงขลารุ่นที่ 3 โดยมีข้าราชการบุคลากรในสังกัดแล้วก็ยุวเกษตรจากโรงเรียนรุ่งโรจน์วิทยาและก็โรงเรียนเราะห์มาดียะห์อำเภอจะนะเข้าร่วมด้วยค่ะ
อบจ.สงขลาเห็นความสำคัญของภาคการเกษตรนะครับที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดและก็คนในพื้นที่ดังนั้นครับเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนายุวเกษตรกรให้มีศักยภาพกองส่งเสริมการเกษตรอบจ.สงขลาจึงได้จัดอบรมพัฒนาเครือข่ายด้านการเกษตรเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการขับเคลื่อนต่อยอดการพัฒนาด้านการเกษตรให้กับชุมชนและก็ท้องถิ่นต่อไปนะครับอย่างที่บอกไปคือเด็กๆเยาวชนนี้ต่อไปก็จะเติบโตมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศในทุกๆด้านนะรวมทั้งด้านการเกษตรกัน
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะและหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยพอโตไปนะน้องๆก็จะไปเรียนด้านเกษตรกรเป็นเกษตรกรรมเข้ามาจัดการอาจจะบางคนนี่อาจจะมีเทอยู่ไล่สิบรายก็ได้นะที่บ้านนี่ไปต่อยอดธุรกิจ
มัน แต่ไม่ใช่เรานะแต่ว่าทริปไลน์
ไม่ใช่เราแต่ว่า
<laughs> นะครับ
<laughs> เราว่าไหม
จ่ายนะบางคนนี้เอาสิ่งที่บ้านทำอยู่แล้วเนี่ยไปต่อยอดในการเรียนนะครับเดิมที่ทำอยู่ทริปไลน์นะปลูกแบบรดน้ำกับมือนี่แต่พอลูกไปเรียนเกษตรมาแล้วกลับมาพัฒนานี่อยู่ว่าเกษตรกร่รุ่นใหม่นี่ไม่รดกับมือแล้วนะ
ไปต่อยอด ค่ะ ใช ค่ะ
ใช้ระบบสั่งผ่านมือถือ
ใช่เขาเป็น
แอปพลิเคชัน
เขาบอก smart farm ปะเนี่ยว่างนี้พนันละพี่นะเกษตรกรว่างนี้ไม่ใช่จิ๊บจิ๊บนะคะ
นั่นแหละ มัน นะ
ระดับหัวกะทิพี่
มันแล้วนะครับคนส่วนใหญ่คนรุ่นใหม่ก็จะไปทำเกษตรกันเยอะเหมือนกันเนาะ
เป็น ใช่